สวัสดีครับเพื่อนๆ FC เพจยามทำเกษตรใจเกษมครับวันนี้พี่ยามกลับมาที่สวนตัวเองวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ เท่าที่เดินสำรวจสวนเนี่ยนะครับพบว่าออกดอกพอต้นแล้วอยู่ที่ประมาณ 25% เฉพาะแปลงด้านบนนะครับส่วนแปลงด้านล่างพี่ยามเพิ่งทำสารไปเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมามันก็อยู่ช่วงการสะสมอาหาร แปลงบนเนี่ยที่บอกออกดอกแค่ 25% ที่เหลือเนี่ยมันไม่ออกดอกหรือยังมีทีท่าว่า น่าจะต้องรอช่วงเวลาช่วงนี้พี่ยามก็เข้าใจว่าเพื่อนชาวสวนนะครับมีความกังวลใจกันมากเลย พอใครเขาได้ดอกเราก็จะไปถามว่าเขาทำไงได้ดอกนะอุ้ยทำไมแปลงนั้นเขาได้แล้วแปลงเรายังไม่ได้เลยอุ้ยคนนั้นก็บอกว่ากักโศกไป5 วัน 7 วันอีกคนนึงบอกว่า อัดน้ำไป3 ชั่วโมงถึงจะได้ดอก ทุกคนในหัวจะเต็มไปด้วยข้อมูลที่มันอื้ออึงมันอัดกันโดยเฉพาะในกรณีที่ เราก็ดูแล้วต้นของเรามันก็น่าจะออกดอกกิ่งก็พร้อม สภาพต้นสภาพอากาศ น่าจะพร้อม แถมเรายังไปฉีดพ่นทางใบนะครับสูตรไหนที่เขาว่ากันว่าดี ซื้อมาหมดแหละ0 5 2 3 4 0 30 35 สาลายอะมิโนที่บอกกระตุ้นหมดเลยทำไมเพื่อนเขาได้แล้วทำไมเราไม่ได้พอเราเห็นใครเขาโพสต์เรื่องดอกทุเรียนผมก็จะเป็นนั่งฟังเขาเอ๊ะเขาจะใช้อะไรอันนี้เป็นพฤติกรรมปกติของชาวสวนนะเพราะว่าเราทำสวนทุเรียนเนี่ยปีหนึ่งเราได้ผลผลิตเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ปราบเซียนอีกปีหนึ่งของทุเรียนภาคตะวันออกพยายามกล้าพูดอย่างนี้เลยครับเพราะว่าเปรียบเทียบกับสวนต่างๆที่พยายามได้ดูมาน้อยสวนมากที่จะได้ดอกมาเต็มที่แล้วมากสวนที่ยังไม่ได้ดอกแล้วมีบางสวน ที่ไม่ได้ดอกไม่ว่าแต่ต้นนั้นคลายความสมบูรณ์ไปแล้วก็คือมันเคยสมบูรณ์มาก่อนแต่พอผ่านมาสักเดือน2 เดือนมันคลายความสมบูรณ์ก็คือกลายเป็นต้นโทรมใบไหม้สภาพต้นดูเหมือนจะต้องกลับไปสู่การฟื้นฟูตรงเนี้ยที่อยากมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนชาวสวนว่าการทำสวนนะครับเราจะต้องเข้าใจต้นทุเรียน เข้าใจสภาพอากาศการเข้าใจต้นทุเรียนเนี่ยก็คือทำยังไงให้ต้นมันมีความสมบูรณ์พร้อม อยู่เสมอในช่วงเวลาที่ เรากำลังจะชักนำการออกดอก พยายามใช้คำว่าสมบูรณ์พร้อมเสมอในช่วงระยะเวลาที่มันจะออกดอกซึ่ง ก็อยู่ระหว่างเดือน ตุลาถึง กุมภาพันธ์ ช่วง4 เดือนเนี่ย โจทย์ยากนะโจทย์ยากนะครับสำหรับการทำให้ต้นมันสมบูรณ์ตลอดก็คือการทำทุเรียนเป็นศาสตร์และศิลป์เขาว่าเป็นศาสตร์และศิลป์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าแปลงเพื่อนเราอยู่ข้างๆกับแปลงเราเราไม่สามารถจะก๊อปปี้สูตรเขาเข้ามาใช้ในสูตรของเราได้เลยการจัดการทรงพุ่มการตัดแต่งทรงพุ่มมีผลต่อการสังเคราะห์แสงการปรุงอาหารอย่างชัดเจนปีนี้พี่ยามสังเกตดูนะครับแปลงไหนที่ทรงพุ่มรกๆไว้กิ่งเล็กๆแล้วก็มีใบเต็มต้นค่อนข้างที่จะได้ดอกยากเพราะว่าความสมบูรณ์ที่เราคาดหวังเนี่ยเขาไปไม่ถึงจุดหมายเนื่องจากเบี้ยบายลายทางจะต้องเลี้ยงกิ่งล่างจะต้องเลี้ยงกิ่งในจะต้อง เอาอาหารไปเลี้ยงใบที่ไม่ได้ปรุงอาหารพวกนี้ข้อมูลชัดเจนนะครับ เรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องที่ ทำให้ผลลัพธ์แต่ละสวนไม่เหมือนกัน เราอาจจะไปฟังว่าสวนนั้นใช้0 5 2 3 4สวนนั้นใช้8 24 24เราก็ใช้ที่สวนเราเหมือนกันทำไมเขาได้ทำไมเราไม่ได้ สภาพอากาศครับปีนี้สภาพอากาศ แปรปรวน อยู่คนละตำบลกันหรืออยู่ห่างกัน500 เมตร อากาศในสวนไม่เหมือนกันเลย เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดจะโชคดีสมมุติพี่ยามเนี่ยเป็นคนโชคดีนะเป็นคนโชคดีบางส่วนนะไอ้ที่โชคดีเนี่ยก็คือเราทำต้นมาสมบูรณ์ในสภาพที่อากาศมาบรรจบกันพอดี เราทำสารวันที่16สิงหาคมใช้สาร 1,000 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร หลังจากนั้นเราก็รักษาความสมบูรณ์ของต้นโดยการใช้ ปุ๋ยทางดินเนี่ยพี่ยามใช้ปลาเท้า50 10แล้วพี่สะใภ้เขาก็บอกเขาขอเติม8 24 24ได้ไหมพี่ยามมี8 24 24อยู่ก็บอกเขาอ้าว ให้ต้นละ3 ขีดแล้วกัน พี่ยามไม่ได้ปฏิเสธ8 24 24ปีนี้ฝนตกชุกมาก หลายสวนจำเป็นจะต้องกดโครงสร้างใบหรือกดไนโตรเจนในใบโดยใช้0 5 2 3 4ปีก่อนไม่เคยใช้มาก่อนเลย หลายสวนปีก่อนไม่เคยใช้8 24 4ไม่เคยใช้0 5 2 4ปีนี้ต้องใช้ เพราะสภาพอากาศมันแปรปรวนฝนตกชุกพอฝนตกหนักการเจริญเติบโตทางกิ่งก้านใบ มันก็ไปได้ด้วยดีอันนี้มันก็จะเป็นบทเรียนให้สำหรับคนที่ปีนี้ไม่ได้ใช้เพราะเราคิดว่าต้นทุเรียนเราน่าจะสมบูรณ์ดีอยู่แล้วแล้วก็น่าจะออกดอกง่ายปรากฏว่าพอฝนมันตกหนักปุ๊บเนี่ย มันสมบูรณ์มากเกินไปมันก็มีผล เรื่องอากาศกับเรื่องปุ๋ยเป็นความสอดคล้องกันที่จำเป็นจะต้องใช้คู่กันในปีนี้เห็นอย่างชัดเจนอย่างปีก่อนเนี่ยนะครับพี่ยามทำสวนเนี่ยเราใช้15 5 25 15 9 20โดยโคนต้นทางดินนะครับส่วนทางใบพี่ยามก็จะใช้พวก4 24 24ของดวงตะวันเพชรนี่แหละหรือบางทีก็ใช้10 5 20บ้างตามช่วง ปีที่แล้วอากาศมันยังไม่วิกฤตแบบนี้พอปีนี้อากาศวิกฤตปุ๊บเราต้องประเมินต้นเลยปีนี้เราใช้4 24 24ไปถึง3รอบนะครับสำหรับแปลงทุเรียนด้านบนนี้ เพื่อทำให้ใบมัน มีความเขียวสมบูรณ์ปรุงอาหารได้เป็นอย่างดี เราจำเป็นจะต้อง พ่น พวกสังกะสีไปด้วย อันนี้แปลงนี้พี่ยามก็ใช้สังกะสีเราจำเป็นจะต้องพ่นจุลธาตุเป็นบางครั้งนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ทางแปลงเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยมากกว่าแปลงอื่นนะครับเพราะว่าพยายามทำสวนกันเราถือว่าเอาประหยัดแล้วก็พยายามจะดูว่า บรรทัดฐานพื้นฐานตรงไหนที่มันทำให้มันออกดอกได้ ในช่วงชักนำการออกดอกนะครับ พยายามใช้สาหร่ายกับ 13 046 ทุกรอบที่เราเห็นฟอร์มตาดอกมาใต้ท้องกิ่งพี่ยามใช้เพราะนั้นเนี่ยฟังถึงตรงนี้หลายคนจะบอกโอ้โหใช้ปุ๋ยหลายสูตรจังเลยจริงๆปุ๋ยครับ เราใช้ตามสรีรวิทยาของต้นทุเรียนลักษณะใบของต้นทุเรียนและสภาพอากาศครับ อันนี้เป็นเรื่องปุ๋ยทางใบนะแต่ถ้าปุ๋ยทางดินเนี่ยพี่ยามก็ยังแนะนำปุ๋ยที่เป็นสูตรมาตรฐานอย่างของพี่ยามใช้ปลาเท้าเนี่ยช่วงต้นฤดูพี่ยามใช้16-30ไป ต้นละประมาณ รวมๆแล้ว1กิโลใช้933ไปอีกประมาณ เกือบ2กิโลแล้วเข้ามาใช้50-10ไปอีก อยู่ประมาณสัก อีก2กิโล รวมๆก็เป็น สักประมาณ 5-6 กิโลนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราก็สามารถจะทำดอกได้พี่ยามเน้นการปรุงดินให้ดีเรื่องการปรุงดินเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับเพื่อนๆถ้าเกิดดินเราไม่ดีนะพี่ยามบอกเลยว่าโอกาสที่ต้นคุณจะสมบูรณ์ยากมากไปดูหลายแปลงนะครับที่พี่ยามไปช่วยเขาทำด้วยเอางี้ดีกว่าพี่ยามบอกว่าปรุงดินพี่ยามหน่อยนะเติมอินทรีย์วัตถุเติมปุ๋ยอินทรีย์เติมอะไรก็ได้ที่เป็นอินทรีย์เติมให้หน่อยถ้าไม่เติมเนี่ยความสมบูรณ์ของต้นมันจะน้อยเกินไปถ้าเราไปอัดแต่ปุ๋ยเคมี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 เนี่ยสุดท้ายอะ รากมันเอาไปไม่ได้ ต้นมันก็จะโทรมฟื้นตัวยากเยอะแบบนั้นจริงๆครับอันนี้เป็นข้อมูลที่อยากแชร์เลยเพราะนั้นถ้าถามว่าทำยังไงเราจะอยู่กับสภาพอากาศแปรปรวนโลกร้อนนี่แล้วก็ทำทุเรียนได้ผลผลิตเนี่ย พยายามเน้นย้ำว่าเพื่อนชาวสวนจะต้องบำรุงดินจะต้องเข้าใจเรื่องของสภาพอากาศ จะต้องเข้าใจเรื่องของความต้องการน้ำของต้นทุเรียน นะครับแปลงนี้โชคดีอย่างหนึ่งว่าเรื่องของระบบน้ำเนี่ยแล้วก็สภาพอากาศเนี่ยมันไม่โหดร้ายมากเกินไปพยายามก็เลยไม่ได้เก็บข้อมูลที่มันโหดๆของการให้น้ำประเภท3ชั่วโมง 1,000 ลิตรหรือ ต้องกระแทกน้ำต้องกักน้ำ แปลงนี้ ไม่มีเลยครับแปลงนี้นี่พยายาม ให้น้ำเสมอกันตลอดเลยแม้กระทั่งถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังให้น้ำเสมอดูฝนตกหรือฝนไม่ตกถ้าฝนตกก็เว้นไป 3-4 วันถ้าฝนไม่ตก2วันลด2วันลดอันนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ของพี่ยามเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนชาวสวนที่ตอนนี้ยังไม่ได้ดอกนะครับให้รักษาความสมบูรณ์ของต้นไว้ให้ดีๆอย่าไปกักโศกจนกระทั่งใบเหลืองร่วงหมดเลยเพราะถ้าใบเหลืองร่วงเนี่ยเขาจะต้องเข้าสู่ วัฏจักรของการสร้างชุดใบใหม่แล้วมันใช้เวลากว่าที่ใบก็จะพร้อมไฟต้นจะพร้อมเรามีเวลาเพียงแค่ถึงเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยอากาศจะร้อนแรงขึ้นการที่เราจะไปทำให้เขาออกดอกเนี่ยมันก็จะยากขึ้นตามลำดับนะครับก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆไว้นะครับช่วงนี้ใครที่ยังไม่ได้ดอกก็ใจเย็นนะครับลองพิจารณาดูซิว่าอะไรที่ทำน้อยไปอะไรที่ทำมากไปอะไรที่ยังไม่เข้าใจพูดแบบนี้ไม่ใช่หมายความพี่ยามเข้าใจหมดนะพี่ยามก็เป็นคนที่เก็บข้อมูลแล้วก็เป็นคนที่พยายามนำข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนชาวสวนให้ได้รับฟังกันเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ